เรื่องการศึกษาสำคัญลำดับหนึ่งนะครับในส่วนที่ประชาชนให้ความสำคัญรวมทั้งระบบการอำนวยการยุติธรรมนะครับพูดง่ายๆว่า ตำรวจนั่นเองซึ่งมีความเห็นมาค่อนข้างมากนะครับการศึกษาเนี่ย ผลของการที่มีการรับฟังการการทำวิจัยต่างๆมัน ชี้ให้เห็นว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้ งบประมาณแต่การศึกษามาก สูงมากนะครับแต่ว่าเมื่อไปแจกแจงรายละเอียดแล้วเนี่ยเงินที่ลงไปในการให้การศึกษาอบรม เด็กนักเรียนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อย มันลงไปกับการดำเนินการเกี่ยวกับการพัฒนาครูเกี่ยวกับเงินเดือน นะครับการจ้างทั้งหลาย เพราะฉะนั้นอันนี้ที่ต้องมีการปฏิรูปเพื่อให้การศึกษาของเราพัฒนาเพราะการ การเปรียบเทียบ ระหว่างประเทศต่างๆก็ยังเห็นว่าของเรายังอยู่ในอันดับที่เรียกว่ายังไม่เป็นที่พอใจส่วนในส่วนของตำรวจนั้นก็คงสรุปประเด็นได้ว่า ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือหนึ่งการแทรกแซงจากภายนอกอันที่สองทำอย่างไรให้เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยสามารถเจริญเติบโต ได้ด้วยความสามารถด้วยความรู้ได้ด้วยผลงาน นะครับ ต่างจากที่เป็นอยู่ นี่คือประเด็นที่หลักๆที่ได้มีการพิจารณากันนะครับถามว่า